สวัสดีครับ ข้าวครับ น้ำตกหมู
สวัสดีเจ้า
สันคอครับ เอาสันคอมาทำ ทำน้ำตก แล้วนี่ปลา ปลาทอดสมุนไพรครับ
ปลาทอดสมุนไพรเจ้า
แม่บ้านกินหมูไม่ได้เนอะเป็นอิสลาม <laughs> กินได้แต่ผม
มีผัก ผักสะปะสะเปดผักสด
ข้าวนึ่งครับ
บะไฮผักบะไฮ ผักบะไฮ
ยอดมะระขี้นกพักมีแค่เนี้ยครับ
เออ ผักบะไฮบะฮอย
อันนี้ปลูกเองข้างบ้านนะครับนะแล้วก็บักเขียนี่บักเขียแจ้นี่
วันนี้เรากินแบบเปิดพิสดาร กินมื้อนะเจ้ากินมื้อ
กินแค่นี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องอย่างมากมากไหม
มากินด้วยกัน เข้าด้วยกันเจ้า วันนี้ตั้งเหนือฝนตก น้ำท่วม หยอดมะระขี้นก อร่อย แซ่บ กินผักน้ำหนัก
มะระขี้นกสดๆครับไม่ต้องลวกครับ
หมูเหมาะเนาะ
ครับ หอมบัว
แมวก็ลูกกินตัว เดี๋ยว
ฝนตกสองวันสองคืนครับพี่น้องเอ้ยลำปาง
สี่คืนแล้วคืนนี้คืนที่สี่แล้ว สามคืนละ
น้ำตกหมูครับสันคอมาทำน้ำตกครับ
มีสองคนตายาย ต้องไปอย่างมากมายกินไปอยู่ ฝากฝากติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กันนะเจ้าเนอะ มาละ หยอดมาละ กินเป็นยุคเป็นยา ต้นหิมข้างหัว ปลอดสารพิษ
ซื้อหน่วยมาจากกาดครับแล้วมันซุกมาหวานหวานหวานมาข้างบ้าน
เป็นคนอีสานแต่บ่อู้อีสานละเจ้า
จำภาษาอีสานไม่ได้ครับ
คนอีสานเว้าตัวกับบ่เว้าตอบ เป็นคนอีสานแต่ยังนึกคิด คิดถึงเมนูอีสาน แซ่บบ่ ใครบ่แซ่บ ผมแซ่บคนเดียวบ่
อืม
อืม ดีเขาโต๊ะกินข้าวเขา อยู่ข้างนอกโต๊ะสูงแต่นี่เขากินโต๊ะญี่ปุ่น โต๊ะเตี้ยๆต่ำๆ
มาละขี้นกสดๆครับเป็นยาครับ ยาระบายอย่างดี
กินผัก
เดี๋ยว
กินผักข้างรั้ว ปลอดสาร ไผ่กินข้าวบะล่ำมากินนั่งกินด้วยกันเจ้า
เดี๋ยวคุยกัน พอแห้ง
อร่อย อร่อยเผ็ด แซ่บ ล้ำ ล้ำขนาดเลยเจ้านี่เข้าก็จะนางเร็ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะเจ้าเนอะ สองคนตายาย เลี้ยงตัวเก่า ทำคลิปทำอย่างลง ขอปอม
ทำไปเลยครับสปะทำไปเลย
ขอพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กันเนอะเจ้าเนอะ เฮาเป็นคนลำปางนะเจ้าเนอะ เลยอู้กำเมือง อนุรักษ์กำเมืองเจ้า อนุรักษ์กำเหนือ เฮาเป็นคนเหนือ เฮาบ่ได้เฮาบ่ลืมบ้านเกิดตัวเก่า ก็ได้เฮาก็ยังอู้กำเมืองอยู่นะเจ้าเนอะ อนุรักษ์กำเหนือ เป็นคนเมือง สามีเป็นคนอีสาน แต่ก็บ่ละบ่ทิ้งอีสานนะเจ้าก็ต้องยังกินกับข้าวอีสานอยู่ แต่เวลาไปบ้านเปิ่นก็ยังอู้กำอีสานอยู่เนอะ แต่ว่ามานี่มันอยู่มาเมินแล้วเนาะเปิ่นก็เลยปัดเมืองเจ้า แต่ก่อนมาใหม่ๆบ่ฮู้นะเปิ่นด่าว่าจะได้นี่บ่ฮู้ เดี๋ยวนี้ ด่าเป็นภาษาเมืองตอบเป็นภาษาเมืองภาษาเมืองเลยนะเจ้า กินปลาสมองดี ไว้เฮาต้องกินปลา อันนี้ที่ ข้าวที่เขาเจ้ากินนี่คือข้าวตากข้าวข้าวเจ้าเลยแล้ว เป็นข้าวลดน้ำตาลในเลือด เปิ่น สกัดเอาน้ำตาลออก ลดน้ำตาล กินดีขนาดเจ้า มีเปิ่นเอามาแนะนำนะ
เนี่ย
เขาก็เลยหุง หุงเอามาหุงกิน น้ำตาลในเลือดเขาลดสองคนนี่แบบนี้นะเจ้าน้ำตาล ในเบาหวานตรวจแล้วบ่ปะนะเจ้านะ ในคลิปก่อนๆนะเจ้า เฮาจะมีบอกนะเจ้าเน่อ เข้าไปผ่อในคลิปก่อนๆนะเจ้าเน่อ ว่าข้าวน้ำตาลในเลือดน่ะ ข้าวลดน้ำตาลในเลือดเป๋นจาใด อันนี้ลองบ่ได้เอามาวางไว้นะเจ้าเน่อ จาใดก็เข้าไปผ่อไปเยี่ยมไปชมไปกอยในคลิปเก่าๆของเฮานะเจ้า
แล้วคลิปนี้ก็
เอาไว้แค่นี้นะเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาเจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะ ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณจัดนักเจ้า สวัสดีเจ้า